ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนต่อกันในหน้าที่ 4 นะครับ เป็นตัวอย่างที่ 7 กับตัวอย่างที่ 8 นะครับ นักเรียนเปิดชีตในหน้าที่ 4 ตามเลยนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นในตัวอย่างที่ 7 กับตัวอย่างที่ 8 แล้วมีแบบฝึกหัดอยู่รวมๆแล้วสัก 10 ข้อด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวอย่างที่ 7 ครับ ทีนี้ครับ โจทย์เขาบอกว่าจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย หรือจงทำให้เป็นผลสำเร็จก็ตาม ทั้ง2คำสั่งนี้มันคือคำสั่งลักษณะเดียวกันนะครับ จงทำให้เป็นอยู่ในรูปอย่างง่าย หรือจงทำให้เป็นผลสำเร็จ ถามว่าตัวนี้ครับ การที่ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือการทำให้เลขชี้กำลังมันไม่ติดเป็น ขออภัยนะครับ การทำให้เลขชี้กำลังไม่ติดลบนั่นเอง สมมุติว่าเราไปเจอลักษณะนี้ทำยังไงดีครับ ไปเจอลักษณะนี้ครูขอเท่ากับตรงนี้เลยนะครับ ไปเจอลักษณะนี้ทำอย่างไรดี บางคนบอก อ้าว มันติดลบก็นี่ไงครับ ก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษ ก็กลายเป็น a บวก1ส่วนด้วย a กำลัง2ลบ b กำลัง2ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ นักเรียนคิดว่าทำแบบนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้นะครับ มันแยกออกจากกันสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้มันคือตัวหนึ่ง ตัวนี้คือตัวหนึ่ง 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 มันไม่สามารถเอาก้อนนี้ไปไว้ข้างล่าง เอาก้อนนี้ขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วเป็นเศษแล้วเลขชี้กำลังเป็นบวกได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในรูปพจน์ของการคูณกัน ถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้ครับ a กำลังลบ2 b กำลังลบ2ส่วนด้วย a กำลังลบ1 b กำลังลบ1ตัวนี้ครับ คูณได้ครับ ขออภัยครับ กลับได้ครับ ก็กลายเป็น a ส่วน a กำลัง2 b กำลัง2อันนี้ถูกครับ แต่สำหรับข้อนี้ของเรา มันอยู่ในรูปอะไรครับ มันอยู่ในรูปของการบวกลบกันอยู่ด้วยครูขอซูมนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเขียนค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นเริ่มต้นของเราเริ่มต้นของเราเนาะ ตัวแรกสุดเลย ตัวบนสุดของเราก็จะได้ เราต้องปรับทีละตัวครับ ตัวนี้ก่อน a กำลังลบ2มันคือเศษ1ส่วน a กำลัง2โอเคไหมครับ b กำลังลบ2มันก็คือเศษ1ส่วน b กำลัง2อันนี้นักเรียนไม่งงเนาะครูเปลี่ยนทีละตัว ตัวนี้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวนี้ครับ จากนั้นครับข้างล่างส่วนของเราปึ๊บมาเขียนเส้นไม่ค่อยตรงใช้ตัวช่วยนิดนึงโอเคครับ จากนั้นข้างล่างครับ a กำลังลบ1มันก็คือ1ส่วน a ถูกไหมครับ b กำลังลบ1มันก็คือ1ส่วน b ครับ ขั้นตอนที่1ผ่านไปนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่2ครับ ขั้นตอนที่1คือเปลี่ยนทุกตัวให้เลขชี้กำลังเป็นบวก ขั้นตอนที่2ครับทำเศษให้เป็นตัวส่วนร่วม ทำส่วนให้เป็นตัวส่วนร่วม เศษในที่นี้สังเกตดีๆ มันส่วนด้วย a กำลัง2กับ b กำลัง2ถูกไหมครับ คูณไขว้ครับ แล้วส่วนร่วมจะเป็น a กำลัง2กับ b กำลัง2มันจึงได้ออกมาเป็นส่วนด้วย a กำลัง2 b กำลัง2ตัวเศษเป็น b กำลัง2ลบ a กำลัง2 ทันไหมครับ ดูอีกรอบนะครับ เอา b ขึ้นมาคูณปุ๊บ กลายเป็น b กำลังสอง เอา a ขึ้นมาคูณปุ๊บ กลายเป็น a กำลังสอง เครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม ตัวส่วนครับ ในเมื่อมันคูณไขว้ฟึบ ตัวส่วนก็คูณกันเนาะ เหมือนทำตัวส่วนร่วมนะครับ ก็คือจับคูณกัน อันนี้คูณ a กำลังสอง อันนี้คูณ a กำลังสอง อันนี้คูณ b กำลังสอง อันนี้คูณ b กำลังสอง ดังนั้นส่วนร่วมเป็น ab กำลังสองนั่นเอง ข้างบนเสร็จนะครับ ข้างล่างก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยข้างล่างนะครับทำในลักษณะเดียวกันก็กลายเป็น b บวก a ทั้งหมดส่วนด้วย ab โอเคไหมครับ ทั้งหมดก็จะส่วนด้วย ab ด้วยกัน ทีนี้มันเขียนลักษณะนี้แล้วมันเริ่มมองลำบากแล้วเนาะจากนั้นครับ สังเกตเห็นว่าตัวนี้ คือตัวหลัก ส่วนหลักคือตัวนี้ แล้วก็หารด้วยตัวนี้ถูกไหมครับ ครูเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับ ตัวข้างหน้าครูได้เป็น a กำลัง b กำลังสองลบ a กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสอง b กำลังสองเนาะ ข้างล่างครับครูเปลี่ยนจากหารเปลี่ยนมาเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนก็เลยกลายเป็น ab ส่วนด้วย b บวก a b บวก a หรือ a บวก b มันก็คือตัวเดียวกันนะครับ การบวกมันสามารถสลับที่การบวกได้ โอเคไหมครับ ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้เลย ตัวข้างหน้า โอเคไหมครับ แล้วมันหารอยู่เนี่ย หารตัวนี้ครับ ตัวนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็เลยได้ตัวนี้ออกมา จากนั้นครับ ตัดเท่าที่ตัดได้ โอเคไหมครับกำลังสองตัดกับกำลังหนึ่ง ส่วนตัวนี้มันคืออะไรครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ของเรามันคือ b ลบ a กับ b บวก a ถูกไหมครับ ดังนั้นมันจะตัดกันออกไป 1 วงเล็บครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัดกันทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น ครูทำลัดไปนิดนึงนะครับ ครูไม่ได้เขียนบรรทัดกระจายให้นะครับ ก็เลยกลายเป็น b ลบ a ส่วนด้วยครับ ข้างล่างมันจะเหลือ ab เฉยๆ นี่ครับ ได้คำตอบหรือ จำนวนที่อยู่ในรูปที่ ขออภัยครับ อยู่ในรูปอย่างง่ายออกมาแล้วครับ ก็คือมีเลขชี้กำลังเป็นบวกทั้งหมด แล้วก็เป็นรูปที่ตัดทอนกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเหลือแต่เพียงเท่านี้ โอเคไหมครับ ติดขัดตรงไหนถามได้นะครับ ก็คือถามมาในไลน์หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน ก็อย่างที่บอกครับ ถามมาได้เลย แล้วเดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมเป็นรายบุคคลให้แล้วกัน เรียบร้อยนะครับถัดไปครับ ตัวอย่างที่ 8 ตัวอย่างที่ 8 เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ คนละลักษณะกับข้อเมื่อสักครู่เลย ดังนั้นข้อ 8 ครูขอทำข้างหลังแล้วกันเนาะ ข้อที่ 8 ลักษณะนี้ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้ครับ วิธีการนะครับให้เราแยกสังเกตดีๆ ทุกพจน์เห็นไหมครับ มันมี 3m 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 หมดเลย ทุกพจน์ให้เราดึง 3 ยกกำลัง m ออกมา แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ m เฉยๆ มันเป็น m ลบ3อันนี้เป็น m บวก1แล้วเราจะดึง 3m ออกมายังไง ดังนั้นขั้นแรกครับให้เราแยกตัวส่วนก่อน โอเคไหมครับ ขออภัยครับให้เราแยกเศษส่วนตรงนั้นก่อนเราก็จะได้เป็นครูขอมาเท่ากับตรงนี้นะครับ 5 คูณ 3กำลัง m ข้างหน้าโอเคนะครับ ลบกับ 9 คูณด้วย 3กำลัง m คูณด้วย 3กำลังลบ 3 ตัวนี้ครับ ครูแยกออกมาเป็น 3กำลัง m กับ 3กำลังลบ3โอเคไหมครับ คูณกัน เลขยกกำลังคูณกันฐานเหมือนกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน นี่ไงครับ มันก็บวกกันกลับมาเป็นตัวเดิม ครูเลยแยกออกมาเป็น 2 ตัวได้ เข้าใจใช่ไหมครับ โอเค จากนั้นครับข้างล่างก็ลักษณะเดียวกันครับ ดึง 3กำลัง m ออกมาให้ได้ เราก็จะได้เป็น 4 คูณกับ 3กำลัง m ข้างหลังครับได้เป็น 3กำลัง m มันเป็น m บวก1อยู่ใช่ไหมครับ ก็คูณกับ 3กำลัง1นั่นเอง ซึ่ง 3กำลัง1เขานิยมเขียนเพียง 3 เพียงตัวเดียว จากนั้นครับทำยังไงต่อ สังเกตเห็นว่าเนี่ยมันมีพจน์หน้ากับพจน์หลังเห็นไหมครับ ดึง m ออกมา แล้วก็วงเล็บที่เหลือไว้ ข้างล่างก็เหมือนกันครับ ดึง m กับ m ออกมา ข้างบนนะครับครูดึง 3กำลัง m ออกมาปึ๊บ ข้างในข้างหน้าจะเหลือเป็น 5 เห็นไหมครับ ดึง 3 แล้วเหลือ 5 ดึง 3 ออกไปปึ๊บ ก็จะเหลือ 9 ลบ 9 คูณกับ 3กำลังลบ 3 คือ1ส่วน27 นะครับ ก็คำนวณค่าไปเลย ส่วนข้างล่างครับ ดึง 3กำลัง m ออกมา มันก็จะเหลือเป็น 4 ครับ ข้างหน้าเหลือ 4 ข้างหลังครับเหลือ 3 นั่นเอง ปึ๊บ โอเคไหมครับ ทีนี้ครับเราจะได้ว่า 3กำลัง m มันตัดกับ 3กำลัง m เนาะ มันเป็นพจน์ของการคูณกันละ มันเป็นพจน์ของการคูณกันแล้วเรียบร้อย มันก็เลยตัดกันได้ลักษณะนี้นั่นเอง จากนั้นครับเราก็จะได้ว่า ขั้นตอนที่เหลือคือการรวมตัวเลขข้างในครับ เราก็จะได้เป็น 5 ลบกับ 9 คูณ1ส่วน27 ก็ได้เป็น1ส่วน3 ตัวส่วนครับ4ลบ3ได้ 1 ก็คือตัวส่วนตัดไปได้เลยเนาะ ส่วนเป็น 1 ก็คือได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ ทีนี้เป็น 5 ลบด้วย1ส่วน3 ก็กลายเป็น 15 ลบ1 ก็คือ 14 ส่วน3 เนี่ยครับ ได้แล้วคำตอบของเราเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ทีนี้ครับครูจะสอนวิธีลัด แต่วิธีลัดเอาไว้ใช้สำหรับไปเจอโจทย์ที่มันเป็นช้อยนะครับ ถ้าเขาเป็นลักษณะของวิธีทำรบกวนค่อยๆดึงเนี่ยใครจะข้ามบรรทัดแรกข้ามได้ครับมาบรรทัดนี้เลยได้โอเคครูเข้าใจว่าเราดึงออกมาเนาะดึงออกมาแล้วมันเหลืออะไรบ้างโอเคแล้วก็เหลือเป็นตัวเลขแล้วก็ตอบมา แต่ถ้าเกิดไปเจอใน choice ครับไปเจอใน choice เราเจอแบบนี้สังเกตเห็นว่ามันมี3กำลัง m เป็นตัวร่วมตัดเลยครับเนี่ย ตัดทิ้งเลย มันจะเหลืออะไรบ้างมันก็เหลือ5ลบกับ9คูณกับนี่ไงครับตัวที่เหลืออยู่ตัวนี้ตัดไปใช่ไหมครับมันก็เหลือ3กำลัง ลบ3อยู่ มันก็คือ1ส่วน27ส่วนด้วยครับก็เป็น4ลบกับ3กำลัง1ก็3ประมาณนี้ครับเหมือนจริงๆตัวเนี้ยเดี๋ยวตามหลักการเวลาเราทำคือเราดึงออกไปเพื่อตัดกันอยู่แล้ว พอเรารู้แบบนี้ว่าเดี๋ยวมันตัดกันอยู่แล้วอะตอนทำถ้าเกิดมันเป็นโจทย์ช้อยมาเราก็ไม่ต้องไปแสดงวิธีการดึงมาตัดให้เขาเห็นเราก็ตัดไปเลยเราก็เหลือตัวเลขที่เราคำนวณพอเพื่อที่จะไปหาคำตอบแต่อย่างที่บอกนะครับวิธีทำใครไม่ทำบรรทัดนี้โอเคครูโอเคมาบรรทัดนี้เลยได้โอเคไหมครับก็คือเราดึงมันออกมาข้างหน้าเลย แล้วก็เป็นตัวเลขเลยแล้วก็ตัดกันทิ้งก็คำนวณตัวเลขต่อพอได้ แต่ไม่เอาแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยไม่เอาแบบนี้เอาไว้ใช้สำหรับคำนวณในโจทย์ที่เป็นช้อยอย่างเดียวพอ การบ้านของเรานะครับวันนี้ การบ้านของเรามาต่อจากของเดิมนะครับคือหน้า6กับหน้า7โอเคไหมครับหน้า6กับหน้า7มันจะมีอยู่ด้วยกันข้อ12ถึงข้อ22ทั้งหมด11ข้อนะครับแต่เดี๋ยวครูจะช่วยทำนิดนึง2 12จนถึง22มีทั้งหมด11ข้อนะครับมาลองดูที่ข้อ12กัน ข้อ12ของเราสมมุตินะครับเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเมื่อสักครู่เลยสังเกตเห็นไหมครับมี2กำลัง n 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 อยู่ในทุกๆพจน์เราดึง2กำลัง n ออกมาให้ได้ครับครูก็จะได้เป็น5คูณกับ2กำลัง n ลบด้วย4คูณกับ2กำลัง n คูณกับ2โอเคไหมครับ 2n บวก1คือ2กำลัง n คูณกับ2ข้างล่างก็จะได้เป็น2กำลัง n ลบ2คูณกับ2กำลัง n คูณ2อ้าวโทษทีครับครูเขียนเกินมาตัวหนึ่งเป็น2กำลัง n คูณกับ2ก็จะได้ลักษณะนี้จากนั้นดึง2กำลัง n ออกมาโอเคไหมครับดึง2กำลัง n ออกมาข้างหน้าของครูก็จะกลายเป็น2กำลัง n ข้างบนเหลือครับ นี่นะครับดึง2กำลัง n ออกไปดึง2กำลัง n ออกไปก็จะเหลือเป็น5ลบกับ4คูณ2เป็น8ข้างล่างครับดึง2กำลัง n ออกมาตัวข้างหน้าครับเมื่อดึง2กำลัง n ออกไปแล้วปุ๊บตัวนี้จะเหลือเลข1นะครับเหมือนเราดึงมาหน้าวงเล็บอะ2กำลัง n ต้องเหลือเป็น1ลบด้วย2โอเคไหมครับก็จะได้เป็น1ลบด้วย2ด้วยกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเสียงเริ่มมาแล้ว โอเคครับ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้ว 2 กำลัง n ตัดกับ 2 กำลัง n แล้วก็มาคำนวณตัวเลขของเราต่อกันครับ ก็จะได้เป็น 5 ลบ 8 ได้ลบ 3 1 ลบ 2 ได้ลบ 1 ดังนั้นตอบ 3 ครับ เห็นไหมครับคำตอบออกมาค่อนข้างสวยงามเลยเนี่ยครับ เสร็จแล้วข้อหนึ่งประมาณนี้ ทีนี้มาข้อที่ 13 โอเคนะครับ 13 ครูจะทำแบบที่ครูบอกว่ารัดนิดนึง เพราะว่าข้อเนี้ย โอ้แต่บรรทัดเขาก็ให้ค่อนข้างยาวเนาะ จะเอารัดหรือไม่รัดดี ไม่รัดแล้วกัน ไหนๆเขาก็ให้บรรทัดค่อนข้างยาวแล้วครับ สังเกตเห็นว่ามี 5 กำลัง 3 เห็นไหมครับ ตัวที่เป็นตัวร่วมคือตัวนี้เลย เนี่ย ถ้าเกิดรัดนิดนึงก็คือครูจะดึงมาไว้ข้างหน้าเลยเป็น 5 กำลัง 3n แบบนี้ แล้วข้างในเหลืออะไรก็แบบนั้นนะครับ แต่นี้บรรทัดค่อนข้างเยอะ ครูไม่รัดครับครูก็ค่อยๆไล่ของครูมาเป็น 2 กำลัง 5 กำลัง 3n คูณกับ 5 บวกกับ 3 คูณ 5 กำลัง 3n บวกกับ 3 กำลัง 2 ลบกับ 5 คูณกำลัง 3n ครับ คูณกับ 5 กำลัง 3ข้างล่างของเราครับก็เป็น 7 คูณกับ 5 กำลัง 3n บวกกับ 4 คูณกับ 5 กำลัง 3n คูณกับ 5 นะครับ เพราะมีบวก 1 เนาะเนี่ย บวก 1 ก็คูณกับ 5 บวก 3 ก็คูณกับ 5 กำลัง 3 นั่นเอง ตัวสุดท้ายครับเป็น 3 คูณกับ 5 กำลัง 3n คูณกับ 5 กำลัง 2เรียบร้อยครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือดึงครับ ดึงไอ้นี่ออกมา ดึง 5 กำลัง 3n ออกมาข้างหน้า เราก็จะได้ 5 กำลัง 3n ทีนี้ครับตัวที่เหลือดูนะครับ ตัดออก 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 โอเคไหมครับ มันก็จะเหลือเป็น2คูณ5ตัวแรกนะครับ ครูขอคำนวณเลยนะครับ2คูณ5ได้ 10 ตัวถัดไปครับ3คูณ3กำลัง 2ก็คือ3คูณ9ได้ 27 นี่ครูรัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย อ้าว ครูทำผิดสิเนี่ย ไม่ใช่3กำลัง2นะครับ โทษที ตัวนี้นะครับต้องเป็น5กำลัง2นะครับ เพราะตัวเลขของเรามันคือ5โอเคนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันจะต้องเป็น5กำลัง 3n คูณกับ5กำลัง2นะครับ ดังนั้นครูขอปรับตัวเลขนิดนึง ครูทำพลาดไปละ โอเคนะครับ มันก็จะกลายเป็น 25คูณ3 3คูณ25 ค่อยๆก็ได้ครับโอเค ตัวสุดท้ายก็เป็นลบด้วย5กำลัง3คือ125 <coughs> จากนั้นครับข้างล่างก็5กำลัง 3n เหมือนกันดึงออกมาครับ ดึงออกไป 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 มันก็จะเหลือเป็น 7 ครับ บวกด้วย 4 5 20 ครับ ลบด้วย 3 คูณกับ 5กำลัง 2 คือ 25ทีนี้ครับเหมือนเดิมเมื่อดึงออกมาแล้วข้างหน้ามันก็จะตัดกันเองโดยอัตโนมัติเนาะ5กำลัง 3n ของเรา มันก็จะเหลืออยู่เพียงเท่านี้ครับ ขั้นตอนต่อไปของเราคือการรวมตัวเลขนั่นเอง เราก็จะได้เป็น 10 บวกด้วย 75 ลบ 125 ข้างล่างได้เป็น 27 ลบกับ 25 3 75 โอเคนะครับ แล้วเราก็คำนวณตัวเลขต่ออีกนิดนึง บรรทัดมันเยอะมากครับ เป็นเท่าไหร่เนี่ย 85 85 ลบ 125 เป็นลบ 40 ข้างล่างครับ 27 ลบ 75 27 ขอตั้งหน่อยหนึ่งครับหลอนละ 8 ตรงนี้เหลือ 6 6 ลบ 2 เป็น 4เป็นลบ 48 โอเคนะครับ จากนั้นเราก็ทอนให้มันเป็นอย่างต่ำเนาะ ลบหารลบเป็นบวก แล้วก็ทอนให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็คือหาร 4 ลงตัว 4 ได้ 10 ค่อยๆทอนไปแหละครับ มันไม่เสร็จก็ไม่เป็นไร 4 หาร 4 ได้ 10 หาร 4 ได้ 1 2ทอนอีกทีนึงก็เป็น 5 ส่วน 6 เป็นคำตอบสุดท้ายของเรานั่นเอง โอเคไหมครับสำหรับข้อ 13 โอเคนะครับ อย่างที่ครูเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าครูจะลัด คือครูจะลัดมาบรรทัดนี้เลย บรรทัดแรกครูอาจจะข้ามก็ได้นะครับ คนอื่นถ้าเกิดจะทำถือว่าไม่ลัดจนเกินไป ยังเห็นวิธีการอยู่ว่าเรามันเกิดจากการดึง5กำลัง 3n มาไว้ข้างหน้านะ แล้วก็เอามาตัดกันข้างในมันเหลือเท่าไหร่ก็มาคิดต่อตรงนี้ครับ โอเคนะครับทีนี้ข้อ 14 ครูจะสอนเพียง 3 ข้อนะครับ 12 13 14 แล้วที่เหลือคือการบ้านทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด 11 ข้อ ครูสอนไปแล้ว 3 ข้อก็จะเหลือทั้งหมด 8 ข้อให้เราได้ลองฝึกทำด้วยตนเองนะครับ ทำให้หมดทำได้อยู่แล้วแหละ แต่ไม่งั้นเราไม่ได้ฝึกเนาะ เราก็ต้องไปลองฝึกกันเองมาเจอลักษณะนี้สังเกตมันเหมือนเมื่อกี้ไหมครับ ไม่มี x เนี่ยไม่มี x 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 แล้ว x แต่ละตัวเป็นไงครับ เนี่ยกำลังอะไรแต่ละอันมันไม่เหมือนกัน มันทำโดยการดึงตัวร่วมไปตัดไม่ได้ ลักษณะของข้อ 14 มันจะเหมือนกับตัวอย่างอันนี้ครับ นี่ตัวอย่างที่ 7 เลย ตัวอย่างที่ 7 คือการปรับเลขชี้กำลังให้เป็นบวกก่อน แล้วก็รวมบนรวมล่าง แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนประมาณนี้นะครับ มาดูกันทำอย่างไร เริ่มต้นนะครับครูขอเท่ากับข้างหลังเลย เพราะบรรทัดไม่รู้ว่าใช้เยอะใช้น้อยเนาะครูยังไม่ได้ลองคิดเหมือนกันครูก็จะได้เป็น 9 ลบ x กำลัง 4 โอเคนะครับ ส่วนด้วยครับ ตัวส่วนของเราคือ 3 ส่วน x ลบ x ทันไหมครับ ทำไมถึงเป็น 3 ส่วน x ลบ x เพราะว่า 3 คูณ x กำลังลบ 1 x กำลังลบ 1 เปลี่ยนเป็นบวกมันก็เลยกลายมาเป็นตัวส่วน โอเคไหมครับเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นลบก็เลยเอามาเป็นตัวส่วนข้างล่าง มันเลยกลายเป็นตัวนี้ จากนั้นขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนที่1เนาะทำทุกตัวให้เป็นบวก ขั้นตอนที่2ครับทำตัวส่วนให้เป็นตัวส่วนร่วม ดังนั้นข้างบนมันเป็น9ลบ x กำลัง 4 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ปล่อยไว้ ทีนี้ครับข้างล่างตัวนี้มันส่วน x ใช่ไหมครับ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นส่วน x ด้วยก็ต้องคูณ x โอเคนะครับ ส่วน 1 อยู่ถูกไหมครับ จากส่วน x ก็ต้องคูณ x ส่วน x ดังนั้นข้างล่างของเราจึงกลายเป็น3ลบ x กำลัง 2 ส่วน x ทันไหมครับ ถ้าทันอันดับถัดไปนะครับ ครูก็จะกลับเศษเป็นส่วนตัวหารหลักของเราคือตัวนี้ถูกไหมครับ ครูจะเปลี่ยนจากหารตัวนี้เป็นคูณ แล้วครูก็เอาตัวนี้มากลับเศษเป็นส่วนนะครับ9ลบ x กำลัง 2 ครูขออนุญาตปรับเลยนะครับ กลายเป็น 3ลบ x กำลัง 2 คูณกับ 3บวก x กำลัง 2 ทันไหมครับ9ลบ x กำลัง 2 มันคือ3กำลัง 2ลบ x กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 2 นั่นเอง มันจึงแยกออกมาเป็น3ลบ x กำลัง 2 คูณกับ3บวก x กำลัง 2 แบบนี้นะครับ ทีนี้ครับต่อไปตัวคูณของเราเนาะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ นี่เปลี่ยนหารแล้วก็เป็นคูณกับตัวนี้ ก็จะได้เป็น x ส่วนด้วย เป็น x ส่วนด้วย3ลบ x กำลัง 2 นั่นเองเห็นไหมครับ เห็นพจน์อะไรแปลกๆไหมครับ นี่เลย3ลบ x กำลัง 2 ตัดกับ3ลบ x กำลัง 2 ดังนั้นข้อนี้ครับมันจะเหลือแต่เพียง 3บวก x กำลัง 2 คูณกับ x คูณเข้าไปครับได้เป็น x กำลัง 3 บวก 3x นั่นเองเป็นอันเรียบร้อยครับ ประมาณนี้จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายใช่ไหมครับ หลักการของการเปลี่ยนตรงนี้มันมีทั้งหมด3ขั้นตอนแค่นั้นแหละครับ ขั้นตอนแรกเปลี่ยนทุกตัวให้เป็นบวกเห็นไหมครับ ตัวนี้มีลบตัวเดียวก็เปลี่ยน1ตัว ขั้นตอนที่2ทำข้างบนข้างล่างให้เป็นตัวส่วนร่วมกันให้ได้เนี่ยมาย้อนดูอันนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนทุกตัวให้เป็นบวก เปลี่ยนทุกตัวเลยเป็นบวกเนี่ยเป็นบวกหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปส่วนมันจะแยกกันอยู่ เห็นไหมครับ ส่วนแยกกันอยู่ ส่วนแยกกันอยู่ทำให้เป็นส่วนร่วมทำให้เป็นส่วนร่วม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษตัวส่วนอะกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษ แล้วก็ตัดกันเท่าที่ตัดได้เป็นอันเสร็จครับเนี่ยหลักการมีอยู่แค่ 3 ข้อเท่านั้น ซึ่งข้อนี้เห็นไหมครับ ทำข้างบนมันไม่มีส่วนก็ไม่ต้องทำส่วนร่วม ข้างล่างมีส่วน x เราทำเป็นส่วนร่วม มีส่วนร่วมแล้ว เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษตัวนี้กลับเศษเป็นส่วน แล้วก็ตัดเท่าที่ตัดได้ แล้วก็รวมเลขเป็นอันเสร็จครับ ประมาณนี้นะครับดังนั้นครับ วันนี้งานที่เราจะต้องทำคือ 15 16 ครับ 17 18 19 20 21 และ 22 นะครับ มีอยู่ 2 ข้อที่ครูให้คำตอบไว้เลย เพราะว่าอันเนี้ยมันจะต้องใช้เหมือนข้อที่ครูสอนไปล่าสุดเลย คือข้อ 18 ครับ ทำ3ขั้นตอนครับทำทุกตัวให้เป็นบวก ทำส่วนร่วมกันกับเศษเป็นส่วนจบ ข้อนี้อีกข้อหนึ่งครับ เห็นไหมครับทำทุกตัวดูคำตอบก่อนนะครับคำตอบจะตอบเท่านี้เลย ครูคำนวณพลาดหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเกิดพลาดเราก็ดูดีๆ ถ้ามันมีการผิดพลาดขึ้นมาก็เช็คได้ แย้งครูได้นะครับ ครูคำนวณไว้คร่าวๆตอนแรก แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 22 เนี่ยครับทำทุกตัวให้เป็นบวก ทำทุกตัวให้เป็นบวก แล้วทำส่วนร่วมกันข้างบน ส่วนร่วมกันข้างล่าง แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนเนี่ย เดี๋ยวทำไปทำมามันจะได้ตัวนี้นะครับ ไปลองดู โอเคไหมครับ ลองทำมานะครับ 8 ข้อ ครับ ไว้เท่านี้ครับคาบนี้ขอบคุณครับ